และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากผู้ประกอบการทุกท่านนะครับที่ส่งสินค้าเข้ามาร่วมในช่วงนาทีทองนาทีถูกใครอยากซื้อใครอยากช็อปสินค้าของเราวางอยู่ตรงนี้ลุกมาซื้อได้เดินมาซื้อได้และอย่าลืมลงทะเบียนด้วยครับชื่อนามสกุลเพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ช่วง2 ทุ่มตรงแต่ตอนนี้ครับบนเวทีของเราก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันวันนี้ใครตั้งใจมาดูหนุ่มหล่อเสียงดีขวัญใจมหาชนขอเสียงดังๆต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิต
อ๋อนี่ฟังผู้ชายพูดก่อน หมวกเท่ดีเดี๋ยวให้ ซื้อไปให้อะเนี่ยขอใส่ก่อน เอาซื้อไปให้ยาตาแต่ขอยืมใส่ก่อน ให้ยาตาไปใส่ขอทาน ซื้อไปให้ยาตานะเห็นว่าเขาเอาเศษผ้ามาเย็บ ใช่ส้มอยู่ไหนอะส้มมาหาหรอส้มอยู่ไหนอะ ส้มเจ้าของร้านเคสอะ วิอันมาแล้วอะเดี๋ยวนะทุกคน
ดอกไม้บาน ลมฝนลมพัดผ่านฟ้ามองกันมา น้ำตา น้ำฝน หล่นจากฟากฟ้า น้ำเป็นเหมือนแอ่งน้ำตา ไหลตกจากผา
นั่งกลางเลย
แววตา
นั่งกลางเลย
ป่าเหนือเมื่อไป ได้พบหน้า
แอร์เย็นมากทุกคน
น้ำเหนือมาน้ำป่าเราทานสานซา เจ้ากาย น้ำไหล ไปหลากมาก หมุนวนสายชนเหมือนกัน ไหลหลังเป็นวังน้ำวน ริมฝั่งวังน้ำคว่ำลงคงมีแสงจันทร์ คืนหนึ่งคืนนั้นพบกันน้องเอ๋ยสองคน เหมือนเนื้ออนงนั้นคงมีมน เอาใจเสียจนกดหายไปฝัน แอวสาวจรอ่อนน้ำตา จนสูญลอยคล้อยกลำสายเยี่ยมยาม ทุก วัน แล้วฉะไหน จะให้ลืมนั้น แม้ใครได้ไปเที่ยวกัน ลงมันในเมืองเหนือ
ไปหาลูกแพร
แอวสาวเจ้าวอนอ่อนน้
พ่อดูกล้องให้ด้วย
ยังไม่จบ สูงลอยคอยตามสายันยืนยัน ทุก วัน แล้วฉันไหน จะให้ลืมนั้น แม้ใครได้ไปเที่ยวกัน ลงมันในเมืองเหนือ สวัสดีนะครับนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยครับขอบคุณมากตอนนี้